ครับตัว
ความเร็ว และมีความคล่องแคล่วหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับเครื่องบินลุฟท์วาฟเฟหนึ่งเก้าหกเอที่มีการผลิตใน
คิวหกนะครับกล้องบันทึกหน้านะครับ Wi-Fi ตัวนี้เราสามารถทำการ ติดตั้งแอป ลงไปในโทรศัพท์ได้
มันก็เลยทำให้นักวิเคราะห์ในด้านการทหารนะครับตอนนี้ก็กำลังเพ่งเล็ง
สองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือ ทำการสแกน คิวอาร์
เคทีล็อกเฮดนะเคทีล็อกเฮดก็บอกว่า
Code ตัวนี้นะครับ
เขาต้องการ
แล้วก็ติดตั้งแอปตัวนี้ลงไปในโทรศัพท์นะครับ
ย้ำความสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับความสามารถของเครื่องบินแบบ
นะ วิธีที่สองก็คือ
ว่ามันเป็น
แตะด้านล่างเนี่ยนะครับกดแช่
stealth นะ ก็มีการผลิตและพัฒนาโดยบริษัท
สามวินะครับ
United Aircraft Corporation
เขาก็จะมี คิวอาร์ Code ให้เราขึ้นมา
นะ
สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งแอป
จนถึงปัจจุบันนี้ครับท่านผู้ชม ซูห้าสิบเจ็ดเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นเครื่องบินรบที่ยังไม่สมบูรณ์แบบครับ
ลงไปในโทรศัพท์นะครับแอป ตรงนี้ชื่อว่าเงาถนนนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากว่ามันมีเครื่องยนต์
ส่วนแอปตัวนี้ ก็จะเป็นแอปอีกตัวหนึ่งนะครับ
ในรุ่นที่สองนะครับกำลังพัฒนาอยู่
ทำการสแกนแอปตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็ติดตั้งลงในโทรศัพท์นะครับ
จึงมองว่าการพัฒนาเครื่องยนต์ในรุ่นสองนะครับน่าจะเป็นการเข้าไปเสริมเต็มในที่ว่างและในช่องว่าง
เขาก็จะมีแอปขึ้นมาเป็นแอปชื่อแอปเนี่ยครับเงาถนนตัวนี้นะครับ
ในเครื่องยนต์ตัวเก่า ที่มันทำให้เครื่องบินแบบซูห้าสิบเจ็ดนั้น
ในการเข้าใช้งานนะครับเราก็เข้ามาที่แอปเงาถนนเนี่ยนะครับ
บรรลุความเป็น stealth ทีนี้จากการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับทางด้านวิชาการ
เขาก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ
เขาก็กำลังพูดถึง
ให้เราทำการกดบวกตรงนี้นะครับ
ในแง่คำว่าเรดาร์ cross section
เขาก็จะแนะนำให้เรา
ซูห้าสิบเจ็ด มันมีการออกแบบในเรื่องของเครื่องบิน
เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ
stealth
เราก็กดออกเลยนะครับ
ซึ่ง ค่า อาร์ ซี เอส ก็อยู่
จากนั้นไปที่ตั้งค่านะครับ
ศูนย์จุดหนึ่งจนถึงหนึ่งตารางเมตรครับท่านผู้ชม
แล้วก็เปิด Wi-Fi นะครับ
ถ้าหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบในชาติอื่นนะอย่าง
แล้วก็ค้นหา Wi-Fi Wi-Fi
เอ ยี่สิบเนี่ยนะครับ
ของเครื่องนี้นะครับ
มันก็มีการทำหน้าตักที่ดูแล้วครับลึกกว่ารัสเซีย
ให้เราดูได้จากตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีคำว่า
เอยี่สิบ
Wi-Fi ชื่อ
มีหน้าตักขวางอยู่ที่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งจนถึง
ดีวีอาร์ High ดี วี อาร์ ตัวนี้นะครับเราก็มาดูในช่อง
ในขณะที่ซูห้าสิบเจ็ด
Wi-Fi ของเราว่ามีไหมนะครับ
มีหน้าตักขวางอยู่ที่ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางเมตร
อ่าเนี่ยนะครับ
ก็แปลว่าของจีนนั้น
High ดีวีอาร์ นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ
ลึกมากกว่า แล้วถ้าหากว่านำของจีนไปเปรียบเทียบกับค่ายอเมริกาของจีนก็จะลึกกว่า
ส่วนรหัสนะครับรหัสเราก็ดูจากด้านล่างเนี่ยนะครับ
อย่าง เอฟ สามสิบห้า เนี่ยครับทำหน้าตักขวางได้ถึงศูนย์จุด
password หนึ่งถึงแปดนะครับเราก็ ทำการใส่รหัสเข้าไปนะครับ
ส่วน เอฟ สอง ไม่ต้องพูดถึงครับกินขาด
แล้วก็กดเข้าร่วมนะครับด้านล่างเข้าร่วม
เครื่องบินในแต่ละเจ้านั้นก็มีการออกแบบเรื่องความเป็น stealth นะครับในด้านของโครงสร้างช่องเก็บอาวุธ วัสดุในการเคลื่อนที่ของ
อ่าพอเขาเข้าร่วมเสร็จแล้วครับ
และต้องการเป็นรบตามกับการ
เราก็กดออกจากการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ
ได้ฮะ โดยภาพรวมๆแล้วก็คือว่าซูห้าสิบเจ็ดนั้นถ้าเกิดว่าจะนำมาเปรียบเทียบแล้วครับ
จากนั้นให้ไปที่เงาถนนอีกทีหนึ่งนะครับ
มันด้อยกว่าเครื่องบิน stealth
อ่าเขาก็จะถามเราแล้วก็อนุญาตไปนะครับ
ค่ายตรงข้าม เรื่องมันยังไม่จบครับท่านผู้ชม มันยังมีค่ายครับที่ต้องการใช้
ตัวนี้เขาก็จะมีคำว่าเชื่อมต่อขึ้นมาให้นะครับ เราก็กดเชื่อมต่อเลยนะครับ
มันนี่ครับนั่นก็คือ
อ่า
ดัสโซราฟา
ตัวนี้เขาก็จะมาแล้วนะครับ ภาพ
เครื่องบินแบบดัสโซราฟานั้นก็ถือว่าเป็นเครื่องบินแบบ
ภาพจากกล้องบันทึกนะครับ
ค่อนข้างบางเรียกว่าหลากหลายภารกิจ
อ่า มันก็จะลิงก์มาที่
แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ
โทรศัพท์ของเราครับ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อ
ฝรั่งเศสนะตามข้อมูลเขาบอกว่าเครื่องบิน
ของตัว
รบของฝรั่งเศสนั้น
คิวหกนะครับ
มันสามารถทำค่าอาร์
อย่างที่หนึ่งก็คือสแกน
ซี เอส นะครับเท่ากับ
แอปลงในโทรศัพท์นะครับ อย่างที่สองก็คือ
และดัสโซราฟานะครับมันไม่ได้เป็นเครื่องบินรบ
ไปค้นหา Wi-Fi
หนึ่งหนึ่งห้าแต่ว่ามันเป็นเครื่องบินรบ
ที่ชื่อเนี่ยนะครับไฮ ดี วี อาร์
มันมีหน้าตัดขวาง
ส่วน password ก็คือ หนึ่งถึงแปด นะครับ
หนึ่งตารางเมตร
จากนั้นก็
ซึ่งค่าตรงนี้นะครับมันก็เท่ากับ
เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จก็ย้อนกลับไปที่แอปเงาถนน
ห้าสิบเอ็ดเช่นกัน
แล้วก็ไปกดคำว่าเชื่อมต่อนะครับ
ก็สะท้อนถึงว่าการออกแบบเครื่องบินดัสโซราฟานั้นก็
แค่นี้ก็จะเป็นการ เชื่อม ตัวไร้สายแล้วนะครับ